สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเป็นการนำเสนอข่าวสารของประเทศกัมพูชานะครับ กัมพูชายิม ญี่ปุ่น เตรียมจุดพลุฉลองครบรอบความสัมพันธ์ เนื่องจากกัมพูชาและญี่ปุ่นกำลังฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 70 ปีในปีนี้ สมาคมญี่ปุ่นกัมพูชา หรือ JCA ได้จัดหาและจัดการการแสดงดอกไม้ไฟ หน้าพระบรมมหาราชวังในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเปิดเผยแผนดังกล่าว ในระหว่างพิธีวางศิลาฤกษ์ท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์แห่งใหม่ ที่ท่าเรือปกครองตนเองสีหนุวิลหรือ PAS เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีทางนายอัตสึชิ อุเอโนะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าร่วมด้วยนะครับ โดยฮุนเซนได้กล่าวว่า ดอกไม้ไฟจะถูกนำเข้ามายังกัมพูชา โดยอดีตเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ฟูมิอากิ ทากาฮาชิ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธาน JCA การแสดงจะถูกยิง 3 ครั้ง เพื่อให้ชาวเมืองหลวงได้เพลิดเพลิน ฮุนเซนอธิบายต่อว่า ญี่ปุ่นเป็นเพื่อนของกัมพูชาที่มักให้การสนับสนุนทางด้านการพัฒนาราชอาณาจักร ผ่านการให้กู้ยืมแบบผ่อนปลนเงินให้เปล่า และความช่วยเหลือทางเทคนิคอื่นๆ ญี่ปุ่นสนับสนุนกัมพูชาในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การจัดการท่าเรือ โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง การบำบัดน้ำเสีย และการศึกษาความเป็นไปได้ของถนนสายหลักและสะพาน ตลอดจนแผนแม่บทด้านโลจิสติกส์ของเรา ฮุนเซนกล่าว โดยเขาได้กล่าวต่ออีกว่า เป็นที่ชัดเจนว่าญี่ปุ่นเป็นหุ้นส่วนที่จำเป็นของกัมพูชา ทั้งในอดีตและปัจจุบันและอนาคต สำหรับนายอุเอโนะได้ระลึกถึงการพัฒนาล่าสุดของความสัมพันธ์ทางด้านการทูตระหว่างทั้งสองประเทศ โดยสังเกตว่าญี่ปุ่นได้ริเริ่มแผนการที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง โดยนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ฟูมิโอะ คิชิดะ ประกาศแผนดังกล่าวในเดือนมีนาคมปีนี้ และกัมพูชาเป็นสมาชิกอาเซียนรายแรกที่เสนอการสนับสนุนความคิดริเริ่ม ทูตของประเทศญี่ปุ่นกล่าว โดยเขากล่าวต่อว่าเขาเชื่อว่าด้วยความคิดริเริ่มนี้การพัฒนาท่าเรือ จะนำไปสู่สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งหมด ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของกัมพูชา ก็ได้เข้าร่วมพิธีในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ด้วย ได้กล่าวชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับญี่ปุ่น โดยเขากล่าวว่า ความสัมพันธ์ของเราแข็งแกร่งขึ้น จนถึงจุดที่ตอนนี้ถูกกำหนดให้เป็นหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ที่ครอบคลุม สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนทั้งสองประเทศเท่านั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการและขนส่งกล่าวนั่นเอง เอาละครับ ลองไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนได้เลยนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 ยินดีต้อนรับสู่ประเทศจีนใหม่ คอมเมนต์ที่ 2 สวัสดีเมืองขึ้นจีน คอมเมนต์ที่ 3 อรุณสวัสดิ์อาณานิคมแห่งไชน่าโบเดีย คอมเมนต์ที่ 4 เมืองนี้พูดภาษาโจโจ คอมเมนต์ที่ 5 ไชน่านุวิว คอมเมนต์ที่ 6 เมืองที่คนเขมรไม่ได้อยู่ เมืองที่คนเขมรไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้ เมืองที่เด็กๆที่ต้องเสียน้ำตา เมืองภาพลวงตา คอมเมนต์ที่ 7 ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกัมพูชาของสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์อาเซียนและข่าวสารสำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและบายบาย กัมพูชา สีหนุวิว <laughs>